เกิดมาบนแผ่นดินนี้ บ้านนี้แสนอบอุ่นใจ จะเกิดแดนดินถิ่นใด มีความจริงใจให้กันทุกคน ชลบุรีเมืองแห่งสายน้ำ งดงามน้ำใจผู้คน ไหลหลั่งดังกระแสชน เราทุกคนเรารักชลบุรี
อยู่เมืองชนมาก็มาเล่ากาชีวิตชีวาสุขสำบายดี
ร้อยจังหู้อยู่ดีกินดี ข่อยมักอีหลีฮักชลบุรีบ้านเฮา
จากเหนือกลางใต้อีสานต่างถิ่นต่างฐานมาเป็นบ้านของเรา จะดูแลไปจนแก่จนเฒ่าให้ลูกหลานเราได้อยู่สุขสบาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมภูดิตวิทยาธนกุล กับการสรุปสุดยอดข่าวอาชญากรรมประจำปี 2556 ครับ ซึ่งก็ได้คัดสรรข่าวเด็ดของอาชญากรรม ที่ทางทีมงาน BTV ได้นำเสนอไปตลอดทั้งปี ส่วนจะมีข่าวอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 นะครับของการสรุปสุดยอดข่าวอาชญากรรมประจำปี 2556 ครับ กับภาพเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย และเจ้าหน้าที่ศูนย์เบนซ์กำลังพยายามเข้าช่วยเหลือหนุ่มนักธุรกิจบ้านเช่า ที่ติดอยู่ภายในรถเบนซ์หรูนานกว่า 3 ชั่วโมงครับ เราไปลุ้นเอาใจช่วยหนุ่มนักธุรกิจคนนั้นกันนะครับ ว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะช่วยเหลือเขาออกมาได้หรือไม่ ติดตามได้กับอันดับที่ 5
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ศูนย์เบนซ์เมืองพัทยา พยายามช่วยหนุ่มนักธุรกิจที่ติดอยู่ภายในรถหรูอย่างเบนซ์สปอร์ต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 18 ตุลาคม 2556 เหตุเกิดภายในลานจอดรถห้างดังย่านพัทยากลาง และมีหนุ่มรายนี้ติดอยู่ภายในไม่สามารถออกมาได้ ก็คือรถเบนซ์สปอร์ตสีขาว รุ่น SLK 200 ทะเบียนป้ายแดง บใบไม้ 3311 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายต่างพยายามช่วยหนุ่มรายนี้อย่างสุดกำลัง จนเวลาล่วงเลยผ่านไปเป็นชั่วโมง ก็ไม่สามารถช่วยเหลือหนุ่มคนนี้ได้ ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์เบนซ์พัทยาตรวจสอบรถอย่างละเอียดก็พบว่า รถคันดังกล่าวเป็นรถนำเข้าและระบบเซ็นทรัลล็อกเกิดไหม้เสียหาย ซึ่งปกติแล้วถ้าวิเคราะห์ระบบไฟฟ้ามาเสียบ และสั่งการด้วยเครื่องดังกล่าว ส่วนใหญ่ก็สามารถเปิดประตูได้ แต่ในครั้งนี้กลับไม่สามารถเปิดประตูได้ ผ่านไปเกือบ 3 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตัดสินใจงัดไฟเบรกบนฝากระโปรงหลัง เพื่อสามารถมองเห็นสลิงที่ดึงเปิดฝากระโปรงได้เพียงระยะเวลา 30 นาที ก็สามารถเปิดประตูหลังได้ ก่อนนำกุญแจที่ลืมไว้ออกมาไขประตูช่วยหนุ่มดังกล่าวได้ ซึ่งด้านหนุ่มเจ้าของรถหลังออกมาจากรถก็ยกมือขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือ
เล่านิดนึงพี่มาทำอะไรกันนะครับพี่ คือตอนแรกมาทำอะไรกันครับ
มาซื้อของครับ
แล้วยังไงมันถึงล็อกได้ครับ
ก็ผมก็อยู่ในรถแล้วแฟนผมเอาของไปเก็บท้ายรถแล้ววางกุญแจไว้ที่ท้ายรถแล้วก็ปิด มันก็เลยล็อกรถ
สอบถามทราบชื่อเพียงแต่ว่านายประพลอายุ 33 ปี และได้เล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนกับแฟนสาว ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเช่า แถวสายชายหาดจอมเทียน ปกติพักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แล้วเดินทางมาพักที่พัทยาก่อนแวะมาซื้อของ ซึ่งเป็นจังหวะที่แฟนสาวกำลังเก็บของข้างหลังรถ พลาดท่าลืมกุญแจไว้หลังกระโปรงรถ ส่วนตนไม่ได้คิดอะไรเข้าไปนั่งรอในรถ จนปิดกระโปรงหลังรถก็เกิดล็อกรถทันที โชคดีที่ทางเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือในครั้งนี้ จากเหตุการณ์ครั้งนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่ารถจะหรูราคาแพงขนาดไหน ระบบ safety ปลอดภัยแค่ไหน หากคุณประมาทพลั้งเผลอแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นกับคุณได้เช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มนักธุรกิจรายนี้
ถึงรถจะมีราคาสูงแค่ไหน แต่ถ้าคุณยังประมาทยังพลั้งเผลออยู่ ระบบ safety ที่ทำมาเพื่อเจ้าของรถ ก็ไม่อาจช่วยอะไรคุณได้ และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็คือจุดที่แก๊งมาเฟียต่างชาติ ได้ทำร้ายชาวออสเตรีย ก่อนที่จะอุ้มขึ้นรถหวังที่จะไปทำร้าย แต่ก็ไม่พ้นสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถติดตามและสกัดจับคนร้ายกลุ่มนี้ และนี่ก็คืออันดับที่ 4 ของการสรุปสุดยอดข่าวอาชญากรรมประจำปี 2556 ครับ กับภาพเหตุการณ์ เจ้าหน้าที่ล้อมจับแก๊งมาเฟียต่างชาติทำร้ายอุ้มชาวออสเตรีย
นี่คือภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบจำนวนมากได้ปิดถนนช่วงพัทยาเหนือเส้นทางมุ่งหน้าออกสุขุมวิทเพื่อสกัดจับแก๊งคนร้ายที่ขับรถเก๋ง4คันหลังรับแจ้งว่ามีกลุ่มคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้รถเก๋ง4คันรุมทำร้ายชาวต่างชาติก่อนอุ้มขึ้นรถภายในซอยพัทยาปาร์ค เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนกลางวันแสกๆของวันที่ 24 มิถุนายน 2556 ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยพันตำรวจโทเกียรติศักดิ์สะทองออยรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยาพันตำรวจตรีชิดเดชาสองห้องสารวัตรป้องกันปราบปรามเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจทำการปิดถนนล้อมรถต้องสงสัยว่าก่อเหตุซึ่งก็พบรถต้องสงสัย2คันก็คือรถเก๋ง Honda Accord สีขาวหมายเลขทะเบียนคระคังฮนกฮูก6862 กรุงเทพมหานครและรถเก๋ง Honda City ป้ายแดงสีขาวหมายเลขทะเบียนผพึ่ง8676 กรุงเทพมหานคร เป็นระยะเวลานานกว่า 30 นาทีที่เจ้าหน้าที่ใช้ภารกิจกดดันทำให้คนในรถต้องสงสัยยอมลงจากรถและตรวจสอบในรถก็พบว่ารถเก๋ง Honda Accord มีชายฉกรรจ์เป็นต่างชาติ 1 คนชาวไทย 1 คนทราบชื่อก็คือมิสเตอร์เคเพรนฮันโควาลีเซอร์เก้ชาวรัสเซียอายุ 52 ปี ส่วนชาวไทยทราบชื่อ นายวรวรรณ อัศเดชะพงศธรอายุ 40 ปี และผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บที่มีอาการตาบวมอยู่หลังรถเป็นชาวต่างชาติ ทราบชื่อคือมิสเตอร์แจเน็ก คีซอลอายุ 36 ปี ชาวเอสโตเนีย และจากการสอบสวนชาวต่างชาติทั้งหมดในขณะนั้น ทั้งหมดยังไม่เปิดเผยรายละเอียดแต่อย่างใด ส่วนนายวรวรรณหนึ่งเดียวที่เป็นคนไทยเผยว่าตนได้ถูกว่าจ้างจากมิสเตอร์อเล็กเพื่อทำการทวงหนี้จากมิสเตอร์แจ็คเน็กผู้บาดเจ็บที่ไม่ยอมชดใช้เงินจำนวนกว่า 10 ล้านบาท คืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้ทางผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าการสรุปสำนวนคดีนั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนทั้งสองฝ่าย และเรื่องอยู่ในชั้นศาลในการตัดสินคดีความ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าฟ้ามีตา ความถูกต้องมีจริงบนโลกนี้ เชื่อว่าผู้กระทำความผิดคงไม่รอดพ้นกฎหมายบ้านเมืองไปได้
สุดท้ายผู้ที่ก่อเหตุไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติไหนสัญชาติอะไร หากคุณกระทำผิดแล้ว ก็หนีไม่พ้นต่อกฎหมายบ้านเมืองครับ และนี่ก็คือสิ่งที่แน่นอนที่สุด ของผู้ที่กระทำความผิด ทุกๆคนก็ต้องได้รับผลกับการกระทำแล้วก็มาสู่อันดับที่ 3 ของการสรุปสุดยอดข่าวอาชญากรรมประจำปีนี้ครับหลายคนก็คงจำกันได้นะครับกับเหตุเพลิงไหม้ที่พัทยาใต้ซึ่งมูลค่าความเสียหายในครั้งนั้นสูงถึง 60 ล้านบาทครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรื้อฟื้นความทรงจำกับข่าวนี้กันครับ
จนปล้น10 ครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว ก็เป็นสำนวนที่ติดหูและใช้ได้อยู่ทุกวันนี้ ซึ่งมีความหมายชัดเจน หมายถึงโจรปล้นสามารถเอาไปได้เพียงเงินทองและทรัพย์สินขนาดเล็ก แต่ไม่สามารถนำตัวบ้านหรือทรัพย์สินขนาดใหญ่ไปได้ แต่ถ้าหากไฟไหม้ ไฟสามารถเผาผลาญทรัพย์สินได้ทุกชนิด ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ แม้กระทั่งตัวบ้าน เหตุอัคคีภัยภัยอันร้ายแรงที่เผาทรัพย์สินให้สูญเสีย บางครั้งสามารถฆ่าชีวิตคนได้อย่างน่ากลัว และคงไม่มีใครอยากจะเล่นกับไฟ หากเกิดขึ้นแล้ว มนุษย์สามารถควบคุมไม่ให้ลุกลาม เพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดได้แค่ไหน อย่างเช่น เหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ของเมืองพัทยาที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2556 กับเหตุการณ์เพลิงไหม้2ร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างย่านพัทยาใต้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่มีใครเสียชีวิตและความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ประมาณความสูญเสียเกือบ 60 ล้านบาท เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 22 ตุลาคม 2556 กำลังเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยาพร้อมรถดับเพลิงจำนวนหลายคันต่างเร่งระดมฉีดน้ำใส่อาคารพาณิชย์ย่านพัทยาใต้จำนวนกว่า 10 คูหาที่ถูกเพลิงลุกไหม้อย่างแรงและด้านหลังจะติดกับโรงแรมและห้องครัวร้านอาคารโดยมีชาวบ้านกำลังช่วยกันขนของหนีออกจากอาคารพาณิชย์โดยพบว่าเป็นร้านรัตนากรเทรดดิ้งและร้านเจริญพงษ์ฮาร์ดแวร์และร้านข้างเคียงซึ่งอาคารพาณิชย์ดังกล่าวตั้งอยู่บนถนนเขาพระตำหนักพัทยาใต้และร้านดังกล่าวนั้นเป็นร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างด้านหลังเป็นโกดังเก็บสีและทินเนอร์ซึ่งเป็นวัสดุที่ไวไฟ วันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้และกำลังจะลามไปยังอาคารข้างเคียงเพิ่มขึ้นอีกนอกจากนั้นทางเมืองพัทยาได้มีการขอกำลังรถดับเพลิงจากพื้นที่ข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองหนองปรือเทศบาลนาจอมเทียนเทศบาลแหลมฉบัง ส่วนโรงแรมที่มีพื้นที่ติดกับเพลิงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชาวต่างชาติออกจากห้องพักเนื่องจากกลัวจะเกิดการสำลักควันไฟเพราะควันไฟจากเพลิงไหม้ได้เข้าไปยังโรงแรมดังกล่าวจำนวนมากในที่เกิดเหตุเพลิงโหมลุกไหม้อย่างแรงและมีฝนตกลงมาหนักอย่างเช่นกันนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการทุบกำแพงและถูกกำแพงหล่นทับได้รับบาดเจ็บหลายราย ในวันรุ่งขึ้นความคืบหน้าของเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 22 ตุลาคม 2556 เพลิงได้สงบลงแล้วและเหลือเพียงกลุ่มควันเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาจึงได้ขึ้นกระเช้าแล้วโรยตัวลงไปยังอาคารต้นเพลิงซึ่งเป็นร้านอาหารอาหรับที่ชื่ออาบูลาบาสรวมไปถึงตึกแถวคูหาที่อยู่ใกล้เคียงกันและถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายเพื่อตรวจสอบว่ามีเพลิงประทุขึ้นจุดใดบ้าง ตรวจสอบเพราะว่าบางจุดโดยเฉพาะบริเวณหลังร้านอาหารอาหรับมีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมานักดับเพลิงต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้เป็นระยะระยะพร้อมกับตั้งกองอำนวยการชั่วคราวที่โรงแรมมารินตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุและจัดเจ้าหน้าที่เวรยามเฝ้าระวังเพราะสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจอีกทั้งยังเกรงว่าอาคารหรือสิ่งก่อสร้างบางจุดอาจจะถล่มลงมาก็ได้ ต่อมาช่วงเช้าของวันที่ 23 ตุลาคม สภาพที่เกิดเหตุทิ้งไว้เพียงความเสียหายและซากปรักหักพังและยังคงมีกลุ่มควันอยู่เล็กน้อยโดยเจ้าหน้าที่ได้จัดเวรยามเฝ้าดูและคุมเชิงสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน 2 ชลบุรีและผู้เกี่ยวข้องจะเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อหาข้อสรุปของเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ วันที่ 24 ตุลาคม 2556 มีความคืบหน้ากรณีไฟไหม้พัทยาใต้ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 2 ชลบุรีนำโดยพันตำรวจเอกพิชิตบำรุงพงศ์นักวิทยาศาสตร์สบ.4 กลุ่มตรวจที่เกิดเหตุศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 2 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุบริเวณโดยรอบอาคารที่ได้รับความเสียหายเพื่อหาสาเหตุและหาหลักฐานของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ก่อนจะนำข้อมูลและก็ทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป ด้านพันตำรวจเอกอนุกุลปรีดายุทธพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสภ.เมืองพัทยาก็ได้กล่าวว่าสำหรับการดำเนินการในเบื้องต้นได้มีการส่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้คาดว่าประมาณ 7 วันจะทราบหาสาเหตุที่แท้จริงโดยขณะนี้ก็ได้มีการดำเนินการเร่งติดตามคดีอยู่ส่วนค่าเสียหายเบื้องต้นจากการสอบถามผู้เสียหายคาดว่าอยู่ที่ประมาณ 50-60 ล้านบาท ด้านนายสนิทบุญมาฉายรองประธานสภาเมืองพัทยาก็ได้กล่าวว่าสาเหตุที่มีการประสานงานเทศบาลข้างเคียงในเรื่องของการสนับสนุนรถดับเพลิงเมืองพัทยานั้นไม่ใช่เพราะว่าศักยภาพรถดับเพลิงเมืองพัทยาไม่เพียงพอแต่ด้วยรถดับเพลิงที่บรรทุกน้ำมาแล้วนั้นน้ำหมดจะออกไปเติมน้ำก็ต้องประสบปัญหาการจราจรที่ติดขัดก็ทำให้รถดับเพลิงบางส่วนไม่สามารถออกจากพื้นที่ไปได้อีกทั้งสภาพของไฟไหม้ที่มีการลุกลามอย่างแรงทางเมืองพัทยาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการประสานขอการสนับสนุนรถดับเพลิงอย่างเทศบาลใกล้เคียงในการเข้าระงับเพลิงไหม้ไม่ให้ลุกลามไปไกล และจากการตรวจสอบพื้นที่พบว่าตัวโครงการสร้างอาคารทั้ง 9 คูหาได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก สภาพในตัวอาคารถูกเพลิงไหม้เหลือเพียงแต่โครงเหล็ก และซากเศษวัสดุการก่อสร้างต่างๆ นอกจากนี้แล้วกำแพงฝาผนังของอาคารมีการทรุดตัว ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการกั้นไม่ให้ประชาชน และผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใกล้กับ